ผมมีโอกาสได้ เข้าไปใน บ้านพักคนชรา ที่อเมริกา และ ผมรู้สึกหดหู่ที่สุดเลย ว่า ทำไม ชีวิตคนเวลาแก่ลงมันถึงเศร้าขนาดนี้ มีแต่คนแก่อยู่ด้วยกันมาอยู่รวมกัน ต่างคนก็ต่าง เหงา เอาคนเหงามารวมกัน มันไม่มีบรรยากาศของการมีชีวิตอยู่เลย ทุกคนก็ งกงกเงินเงินนั่งรถเข็นบ้าง เดินถือไม้เท้าบ้าง เราจะไม่เห็น คนรุ่นใหม่ ไม่เห็นเด็ก ไม่เห็น บรรยากาศของการมีชีวิตอยู่เลย และก็ เมื่อวานเนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แล้วก็เห็น คนแก่จำนวนมาก อายุ 70-80 ปีกว่าๆแล้วเนี่ย ขับรถมาที่โรงพยาบาลด้วยตัวเอง บางคนขับรถมาแล้วก็ต้องนั่งรถเข็น เข้าไปในโรงพยาบาลด้วยตัวเอง ทำอะไรเองหมดทุกอย่าง มันเป็นภาพที่ เศร้าสลดมากว่า คนเหล่านี้ทำงานหนักมาทั้งชีวิต เก็บเงินได้เยอะ ก็มีเงินเยอะมาก แต่ว่าเวลาแก่ลงแล้ว เขา เหงามาก แล้วก็รู้สึกว่าแก่ขนาดนี้ยังไม่มีคนดูแล ยังไม่มีคนช่วยเหลือ เลย ต้องทำอะไรเองทั้งหมด ต้องไปหาหมอเอง ต้องหรือใครมีเงินมากก็ไปอยู่ที่บ้านพักคนชรา ซึ่งในบ้านพักคนชราเนี่ยมัน ไม่มีบรรยากาศของความเพลิดเพลิน ไม่มีบรรยากาศของการมีชีวิตอยู่ มันมีแต่ความรู้สึกเศร้าสลดหดหู่ มองไปไหนก็เจอแต่คนที่อายุมากเหมือนกัน แป๊บเดียวก็ได้ข่าวว่าคนนั้นก็ ไปแล้ว จากไปแล้ว อีกไม่กี่วันคนนี้ก็ไปแล้ว อีกไม่กี่วันคนนี้ก็ไปแล้ว นี่หรือคือชีวิตที่ เราทำงานหนักมาทั้งชีวิต เพื่อที่จะมา อยู่แบบเหงาๆอย่างนี้เหรอ นี่คือ สิ่งที่ผมรู้สึกว่า คนเราเวลาเจริญไปถึงที่สุด พัฒนาไปถึงที่สุด ร่ำรวยไปถึงที่สุด เราก็จะ โดดเดี่ยวมากขึ้น ชีวิตย่ำแย่มากขึ้น ชีวิตไม่เหมือนมีชีวิตอยู่เลย มันเป็นบรรยากาศของ ความหดหู่ที่ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาพัฒนาชีวิตของเรา มาสู่จุดนี้ ผมคิดถึงตอน ที่แม่ผมป่วย แม่ผมเป็นโรคตับ แล้วก็พวกเราก็พาไปโรงพยาบาล หมอบอกว่า อยู่ได้ไม่เกิน3 เดือน ก็ ถามว่าอยากจะอยู่ห้องแบบไหนจะอยู่ห้องพิเศษหรือจะอยู่ห้องธรรมดา แม่ไม่เคยถามพวกเราเลยแม่หันมาที่ผมแล้วบอกว่ากลับบ้าน อยู่ไปทำไมโรงพยาบาลเสียเงินเปล่ายังไงก็ตายแล้ว พวกเราก็เลยพาแม่กลับบ้านพอแม่มาถึงบ้านปุ๊บ มีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยียนมาพัก อยู่ที่บ้าน แต่ละคืนเนี่ยมีคนมานอนกับแม่ไม่ต่ำกว่า10 คนทุกคืนเลย ที่บ้านแทบจะไม่มีที่เดินแต่ก่อนกลางคืน คนจะมานอนเต็มเลยนอนเป็นเพื่อน เพื่อนเก่าๆเพื่อนแก่ๆมานั่งคุยกันแม่นี่ปวดท้องมากปวดจนแทบจะ ไม่ไหว ต้องหามอร์ฟีนมาฉีดให้ แต่ เวลาเพื่อนเก่าๆมาคุยเรื่องตลกโปกฮาแม่ก็ยังหัวเราะเอิกอักเอิกอักเอิกอัก นี่คือบรรยากาศที่ผมรู้สึกว่า มันมีชีวิตชีวายังไงก็ต้องตายแต่ว่า เราจะอยู่อย่าง อบอุ่นได้ไหม ตายอย่างอบอุ่นได้ไหมผมรู้สึกภูมิใจกับแม่มากที่แม่ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้าน แม่ มีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงมีลูกมีหลานใครที่ไหนไปอยู่จังหวัดอื่นมาหมดเลยมานอนอยู่นั่น หมอบอกว่าแม่จะตายภายใน3 เดือนแต่ปรากฏว่าแม่อยู่ได้ถึง 7-8 เดือน ทีเดียว ก็อยู่มาได้นานมาก จนกระทั่งสุดท้าย แม่ตาย ก็คิดดูว่ามีคนมานอนที่บ้าน 7-8 เดือนนะ ไม่ใช่น้อยๆนะเหมือนมีงานบุญที่บ้านทุกวันเลยแต่ละคนที่มาก็มี ผักมีปลามีอาหารอะไรก็มาทำกินกันสนุกสนานกัน ผมรู้สึกว่านี่คือชีวิตที่ มันอบอุ่น มันดีผมก็อยากจะตายแบบนี้เหมือนกัน ฉะนั้น ผม มาที่อเมริกาเนี่ยมันทำให้ผมได้เห็นชีวิตของคนจำนวนมาก ที่ต้องมา จบชีวิตลงอย่างเหงา เศร้าและโดดเดี่ยว ทั้งที่ทำงานมาเยอะมีเงินเยอะแต่ละคนมีเงินเยอะมาก บางคนมีที่เป็น หลายพันไร่ บางคนมีธุรกิจใหญ่โต แต่ว่า สุดท้าย ก็ มาอยู่ที่บ้านพักคนชรา เหงา เศร้า โดดเดี่ยว แล้วก็ตายอย่าง ไม่รู้สึกว่าไม่มีคุณค่าอะไรในชีวิตเลย ซึ่ง ผมกลัวที่จะเป็นคนแก่ที่จะมาอยู่แบบนี้ ผมอยากจะเป็นคนแก่ ที่อยู่ตามทุ่งตามนาตามบ้าน ดีมีลูกมีหลานมีอะไรให้เล่นให้หยอกล้อให้สนุกสนานเพลิดเพลินกัน ผมรู้สึกว่าชีวิต เก่าๆชีวิตดั้งเดิมแบบเนี้ย มันอบอุ่นมากกว่ามันน่าอยู่มากกว่าน่าตายแบบนี้มากกว่า อันนี้คือสิ่งที่ ผมรู้สึกว่า โลกนี้มันช่างเหงาเหลือเกินช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน ทำไมเราต้องพัฒนามาที่จุดนี้ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ พวกเราได้ตั้งชุมชนพันๆขึ้นมา เราอยากจะมาอยู่ร่วมกันมากินร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกัน และก็เราก็จะตายอยู่ด้วยกัน อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราน่าจะออกแบบได้